มเนาะโอเค
อ่า
ปกติเลย
จ้ะ
นิโพวิตันดีเนาะ
อ่า
แล้วก็ยาคุ้นนะ
อ่าจะคือ
อันมาจากจังหวัดอะไรนะ
นครปฐม
นครปฐมวันนี้เอาอะไรมาให้กินครับ
อ๋อ
ชี้เลยเอาออกมาให้ดูเอาออกมาให้ดู
แกงป่า แกงป่าแล้วก็
เออ
ลาบ
ลาบอ่า อะไรครับไป
แล้วก็ผัดสตอ
สตอเอามาอีกมาดูอีกเอามาดูอีก
อันนี้แกงป่า อันนี้แกงป่าอันนี้ไข่ดิบ
ไข่ดิบ
อ่า อันนี้ผักให้ลุงอันนี้
อืม ไข่เออแกงป่าอะไรครับ
แกงป่า
ปลากาย
เออ
อืม
หมูสามชั้นปลาไก่ทำไม่ทัน
อ้าวยกเร็วยกเร็วยกยกมาเลยกล้วยกล้วยโอ้
อ่ะกล้วย ไข่
ไข่ไข่ก็ดูไข่เปิดไข่ดูหน่อย
นี่ไข่เราเลี้ยงเอง
อืม เลี้ยงเองด้วย
อืม
แม่เจ้า
เอามาก็เอามาให้ลุงต้องเลี้ยงเองประจำ
อืม อ
เอาไข่เป็ดเขาไม่มี
ืม นี่ไข่ไข่ไข่เลี้ยงเองนี่คือไข่ไก่นี่เนาะโอ้โหมันมันใหญ่จังอะคัดมาพิเศษเลย
จ้ะ จ้ะจ้ะ เฮ้ยไก่เป็นไข่อย่างนี้เอง
เหรอแม่เจ้าอ่ะ
จ้ะ อันนี้ข้าวสาร
อืม
มาให้ลุงถึง
เยี่ยมแล้วหม้อ
อันนี้
เอาหม้อด้วยเอามาเอามาให้ได้ไหม
ข้าว อือใช่ค่ะ เอาไว้มาหุงเวลามาบ้านลุง
<laughs> อ๋อ โอ้มันเป็นข้าวแบบข้าวพันธุ์อะไรอะครับ
อ่าอันนี้มันก็เป็นข้าวหอมแต่มันไม่ใช่อย่างคัดพิเศษ
อืม
มันก็เป็นธรรมดานี่แหละแต่มันก็นิ่มอ่ะ
อร่อยนะมันนิ่มดี
อ่าก็นิ่มไง
โอเค
ก็เลยกิน
ข้าวอร่อยดีข้าวหวานดีครับ
อ่าก็หอมมะลินี่แหละ จ้ะ
อืมโอเคขอบคุณครับ
ก็กินอย่างนี้ประจำ
อืม